สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง Number Gaming วันนี้มารับชมเกมฟุตบอล เกม FC24 เกมจำลองการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Number Gaming ด้วยนะครับผม ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากครับ ทุก Subscribe คือกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มูริก ให้ที่แจ็คสัน ตัดบอลมาได้ครับ โอลิเซ่ ยังได้อยู่ครับโอลิเซ่ ให้ที่เอเซ่ เหลียงอยู่ จ่ายไปที่ ฮัส โอลิเซ่มาเตต้าหาช่อง จะง้างจะยิงหรือเปล่าโอ้แข็งแกร่งมากครับมาเตต้าสุดท้ายเสียบอลให้พาเมอร์ นิโคลัสแจ็คสัน ให้ที่กุสโต ก็วันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งนะครับ สนามก็ สวยมากครับวันนี้เชลซี สำหรับผลงานของเชลซี2นัดที่ผ่านมาก็ แพ้1ชนะ1นะครับตอนนี้เชลซีมี3แต้ม นัดนี้ได้เปิดบ้าน หวังจะเก็บ3แต้มเหมือนกันครับเชลซี เล่นในบ้าน มาเตต้า โอ้กาลเกอร์ ตอนนี้กาลเกอร์ก็ย้ายไป แอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับแต่ ทาง ตัวเกม FC24 ยังไม่ปล่อย ตัวอัปเดตออกมานะครับ เดี๋ยวถ้า มีการอัปเดตยังไงก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับ แพทต่อไป นักเตะก็จะย้ายไป ทีมปัจจุบันนะครับผม มูริก มาที่มาดูเก้ ยังไม่ได้ครับ ริชาร์ดให้ที่โอลิเซ่ มูริกตอกส้นมาที่พาเมอร์ ยังเจาะไม่ได้ครับ โอลิเซ่แย่งไป มูนอส แจ็คสัน กาลเกอร์ โอ้โหยังได้อยู่ครับมาดูเก้ หันหน้าเข้าหาประตูแล้ว ไคเซโดมาดูเอเก้ มาครับริชาร์ด ทางริมเส้นฝั่งซ้ายเอเซ่ มาเตต้า เสียบอลให้กาลเกอร์ครับเชลซีจะได้โต้มิคาโอมูริก หาเพื่อนอยู่คูคูเรยา มูริกอีกทีนึง โอ้ โดนซ้อนครับมูริก โคพาเมอร์ แจ็คสันมาดูเก้กุสโตวิ่งเติมแล้วแต่เหมือนจะ ล้ำหน้าครับมาดูเก้ยังไม่จ่ายให้แจ็คสันกด โอ้โห ยิงดีมากครับ นิโคลัสแจ็คสัน ดูครับ hyper motion จังหวะนี้ ซัดบอลพุ่งแรงเข้าไปทะแยงตาข่ายครับโอ้โห เชลซีออกนำแล้วครับเชลซี1คริสตัลพาเลซ0เอาเสียบอลให้พาเมอร์อีก โคพาเมอร์มาที่มาดูเก้ เอกมาดูเก้ยังไปต่อ แหวกเองและล็อกให้แจ็คสัน แต่ครั้งนี้ไม่ได้ยิงแล้วครับ ชลูบา มาดูเก้สับขาและตัดเข้ากลางครับมาดูเก้ให้แจ็คสัน ยังไม่ยังอะไร เสียบอลให้เอเซ่ครับคริสตัลพาเลซ ริชาร์ด โดนเชลซี press อยู่ครับตอนนี้ โอลิเซ่ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็นเชลซีที่ ออกนำคริสตัลพาเลซไปก่อนครับ1-0พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ครึ่งหลัง เริ่มแล้วครับ เชลซีเจ้าบ้านออกนำคริสตัลพาเลซไป1-0ยังมีเวลาอีก 40 กว่านาทีให้ พาเลซลุ้นทำประตูตีเสมอแล้วครับ เอเซ่มาเตต้า ยังไงครับครึ่งอยู่ บาเดชิวแย่งได้ มาดูเก้ ไหลมาที่กุสโต มาดูเก้นัดที่แล้วก็เพิ่ง ซัดแฮตทริกครับ ในเกมที่ ไปเยือนวูฟชนะไป 6-2 ครับมาดูเก้ยิงไป 3 เม็ดครับคนเดียว มาเตต้าครับ มาที่มิเชล ฮัส คริสตัลพาเลซก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้จบเท่าไหร่ครับเกมนี้ เชลซีตั้งรับกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ นี่ฮะดูไคเซโดครับ เกือบแย่งได้ จะกระชากใช้ความเร็วซะหน่อยครับแต่ว่าโดนบังครับมูริก รูมแย่ง ไปครับ
A reminder, the food
มูริก กับแจ็คสัน
after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
ตอนนี้ทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ แจ็คสันไหลมาที่ คอนอร์ กาลเกอร์ ไคเซโด แจ็คสัน ดูเก้ จะตัดเข้ากลางครับตัวนี้ ยังไงฮะ ใจคอจะแหวกเองครับมาดูเก้และเสียบอลให้เอเซ่ มีความเร็วอยู่แล้วครับเอเซ่ ฮัก มาที่ บอสตันให้ที่มาเตต้าโอ้โหโดนแซะ เชลซีจะได้โต้แล้วครับมาดูเก้ ได้บอลบ่อยมากครับมาดูเก้ไปแล้วครับมาดูเก้ เข้าเขตอันตรายแล้วโอ้โห ไปกับบอลได้ดีมากครับ มาดูเก้ นี่ฮะ มีพื้นที่ให้เล่นไม่ได้ครับมาดูเก้ แล้วกดด้วยซ้าย เข้าเสาแรกเลยครับเนี่ยฮะโอ้โห ยิงดีสัดด้วยครับลูกนี้ เป็นงานยากของ พาเลซแล้วครับตอนนี้ กับเวลาที่เหลืออยู่เอเซ่ คูเรย่า โอ้ แย่งได้ครับกำลังมั่นใจครับ ก็ ประมาณ1 เดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งได้แชมป์กับสเปนครับคูคูเรย่ามูริกพาไปเองและกดเองเลยโอ้โห มิไคโลมูริกครับ โอ้เชลซี นำห่างแล้วครับ3-0ครับ กดด้วยซ้าย เข้าเสาแรกเหมือน ลูกเมื่อกี้เลยฮะ โอ้โห ก็ได้ความมั่นใจมาจากนัดที่แล้วหรือเปล่าครับที่ พี่ไปชนะวูฟแฮมตันมา6-2ครับเชลซี มาครับมิเชล ดิชาโลบา เชลซีได้โต้ครับโคพาเมอร์ มอยเซสไคเซโด ไหลมาที่คาราเกอร์ คูคูเรย่าเติมแล้วครับ ฝากไปที่แจ็คสันเอาแจ็คสันเสียบอลครับ ฮักส์ เอเซ่ โอ้อ่านครับอ่านดีครับไคเซโด ก็สำหรับคู่นี้ก็จะ ทำการแข่งขันจริงคืนวันที่1กันยายน2567นี้นะครับ เวลาก็ 3 ทุ่มนะครับตามเวลาในบ้านเราครับ หรือถ้าเวลาผิด อะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม ใครที่เป็นแฟนเชลซีเป็นแฟนคริสตัลพาเลซก็ ไปรับชมการถ่ายทอดสดกันได้ครับ โอ้พลิกสวยโคพาเมอร์ ไคเซโด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังกัน
Substitution for Crystal Palace.
จนมาถึงตอนนี้นะครับนาทีที่ 90 ขอบคุณ
Coming off the pitch, number 19, Will Hughes, to be replaced by
มากๆครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
number 44, Jeremy Ruivo.
เชลซีน่าจะเก็บ3แต้ม อยู่แล้วครับตอนนี้ ก็เป็นเชลซีครับที่ชนะไปได้3-0นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ